ครับผม พ้อกันในช่วงบ่ายๆค่ำๆ ง่ายมาอีกแปลงที่สองแล้วครับ บ่หลายบ่น้อยก็ได้การ ครับเจอ เฟี้ยงหนาแปลงเนี่ยโอ้ ให้ละห้าสิบ เฟี้ยงหนาๆเลย เป็นเลียนโล่ เฟี้ยงงามพร้อม อย่างดีหลาย บ่ได้ยักสองสามร้อยอยู่ดิ เฟี้ยงงามๆเลยนี่เพราะว่าได้สองให้ให้นั่นได้ ห้าสิบกว่ามัด งามเลย อัดให้แม่ค่ำ แม่ค่ำพ่อผ้าครับหน้าคู่นบ งามหลาย ก้อนก็งามตรงริ้วเลยก้อน เฟี้ยงแห่งดี ครับ แต่ก้อนงามๆเลย โอ้ มีอยู่สองให้มีน้ำ สองให้สามให้ สิไปอาดรอบรุ่นเลยเด้เนี่ย รุ่นนี้ บ่มีน้ำ แห้งดีดินกำลังนุ่มๆ เลาะจนวิ่นเสื้อจะได้มองอัด ไปทงใดก็มีแต่น้ำ ทงบ่มีน้ำบัดหัวแต่เกี่ยว โอ้ยจะเป็นแนวใด เรื่อยครับ งามงามเฟี้ยงงาม ครับพ้อกันใหม่คลิปนะ เสียงใดฝากติดตามฝาก แชร์ กำลังใจนำเด้อครับ